น้องเจ้านุ่ยจะพาไปเล่นะครับคนที่ซื้อบัตร30 บาทอยู่ครับตอนนี้นี่รัฐบาลเขาเพิ่มจุดบริการสุขภาพในปั๊มน้ำมันแล้วนะครับติดตามทั้งหมดทั้งปีได้ในช่วง
แรงสะกิดสะกิดเท้าค่ะ
แรงสกิดสกิดข้าวครับ
แรงสคิด สะกิดข่าว
30 บาทเฮรัฐบาลเพิ่มจุดบริการสุขภาพในปั๊มน้ำมันแล้วจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องเศร้าหนุ่ยอีมาบอกข่าวดีกัน เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเขาเดินหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนกัน โดยรัฐบาลเขาได้มีการยกระดับบริการ 30 บาท รักษาทุกเท โดยได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า MOU ที่เราเรียกกัน กับโครงการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงนวัตกรรมบริการสาธารณสุขสำหรับพี่น้องประชาชน กับบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงบริการด้านสุขภาพได้อย่างครบวงจร กับคลินิกเอกชนที่ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการกับสปสช เป็นหน่วยนวัตกรรมบริการสาธารณสุขที่จุดบริการในสถานีบริการน้ำมันบางจากจ้าโดยบางจากเลยนะเขาจะจัดหาพื้นที่แล้วก็อำนวยความสะดวกสถานีบริการน้ำมันของบางจากที่จะเข้าร่วมโครงการรวมถึงศึกษาแล้วก็พัฒนาระบบการแพทย์ทางไกลรวมกับสปสชเพื่อให้ประชาชนผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองสามารถเข้าถึงการรักษาแล้วก็รับคำปรึกษาจากแพทย์ได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางรวมถึงลดความแออัดในโรงพยาบาลอีกด้วยจ้า ซึ่งต้องบอกนะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลคงให้ความสำคัญต่อการให้บริการสุขภาพกับประชาชนทั้งการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่การเชื่อมโยงข้อมูลและการบูรณาการบริการสาธารณสุขแบบครบวงจรผ่านนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรคที่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลและก็บริการสาธารณสุขอย่างมีคุณภาพและก็มาตรฐานด้วยและก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายสุขภาพทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางที่เราไม่ต้องเดินทางไปไกลค่าเสียโอกาสรายได้ที่ไม่ต้องหยุดขายของรวมถึงลดความแออัดในโรงพยาบาลด้วยนะจ๊ะและนี่ก็เป็นข่าวดีที่น้องสาวหนุ่ยเอามาบอกกันเพราะว่าหลังจากนี้ถ้าหากว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะก็สามารถใช้สิทธิ์บัตร30 บาทไปตามจุดบริการสุขภาพในปั๊มน้ำมันบางจากได้แล้วจ้าบ๊ายบาย